นี่จะถามพี่เนทพี่เนทเคยมาเที่ยวที่นี่ไหมภูทอก
เคยเคยครับ
กี่ปี
แปดหรือเก้าปีครับยโสก็หนองคาย
เคยมีแฟนอยู่บึงกาฬ
เคยไปเที่ยวเลย หมูกระทะบ้านเมียกูเลยเออเมียขายหมูกระทะ
มาครั้งแรกจะได้แบบนี้เลย
มาครั้งแรก เออเดี๋ยวมึงจะเอาอะไรหมดเลยอะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะวันนี้ครับผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะเราจะเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬนะครับไม่ได้บินตรงไปแบบว่าลงบึงกาฬเลยนะเราจะบินไปลง สกลเนาะเราบินไปลงสกลนครนะจะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านเมียผมนะไม่รู้ว่าทุกคนเคยไปหรือเปล่าอย่าไปถามพี่มันพี่เคยไปเที่ยวบึงกาฬไหม
ไม่เคยเลยครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลยรู้ไหมบึงกาฬมีที่เที่ยวเยอะนะ
เออ พี่รู้แค่ว่ามีพญานาคอะ
เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงบึงกาฬผมบอกว่ายอดอย่างนี้เลย
เออใช่แต่ตอนนั่งรถมาพี่ยังคุยกับจูนอยู่เลยว่า
อืม
บึงกาฬมีอะไรนอกจากพญานาควะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
หรอเพราะมันเป็นจังหวัดใหม่ไง
มันอยู่ละแวกละแวกกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปถึงเราจะพาเที่ยว
ดี
ไปคนที่สองในประสบการณ์โชคโชนลุง
โชคโชน
ในโชคชน เคยไปบึงกาฬไหม
เคยครับ
เที่ยวอะไรบ้างเคยไปเที่ยวเลย
เคยมีแฟนอยู่บึงกาฬ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
อยู่บ้านอะไร
ฮะ
อยู่บ้านอะไร
จำไม่ได้แล้ว
บ้านอะไร
นานแล้วเป็นสิบปีแล้ว
ไอ้ใครที่เป็นแฟนพี่ชับทักมาได้นะ
ไม่ต้องทักมาไม่ต้องทักมาครับผม
ไม่ต้องทักมาต้องทักมาเลย
ไม่ต้องทักมา
แล้วเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
คือไปตอนคืนแล้วกลับเลยไม่ได้เที่ยวอะไรเลยใช่
ยัง ยังไม่เที่ยว ช่วงพี่ชับไปอาจจะแบบว่าพวกนั้นยังไม่พัฒนา
อ่าเพิ่งเป็นสิบปี
เพราะว่าอาจจะหลายปีแล้ว สิบปีอู้ยังไม่แยกจังหวัดเลย
แยกแล้วเพิ่งแยกใหม่ๆสดๆใช
แยกแล้วเอาเพิ่งแยกใหม่ๆเลย
่
โอเคก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรที่เที่ยวเยอะมาก
อ๋อ
จูนเคยไปไหม
ไม่เคย ไม่เคยไปเลยครั้งครั้งแรกครั้งแรกของการไปถ้ำนาคาหรือไปพญานาคอะไรต่างๆด้วยไม่เคยเลยบึงกาฬคือไม่อืม
ไม่เคยไปเลย ผม เนี่ย ไม่เคย ตอนที่แบบเรียนสมัยเรียนอะคือแบบว่าอยากได้แฟนที่อยู่บ้านแบบว่าไกล
อืม
ไม่ใช่จังหวัดเดียวกันไม่ใช่อำเภอเดียวกันล่อไปเร็วเลยขอบประเทศเลยกู
<laughs> บึงกาฬ
กลับ โคตรไกลเลยแต่บรรยากาศบ้านเขาดีเดี๋ยวรอไปถึงก่อนดีมากเลย
อืม แล้วพาไปเที่ยวที่ไหน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูมีที่เที่ยวเยอะมากไอ้เพียวเคยไปไหม
อ่าโอเค
ไม่เคย
ไม่เคย
มันมีหนังที่ไปถ่ายที่นู่นเยอะมาก อยากไปเอนั่นน่ะ บึงโขงหลงเนี่ย
แดง บึงโขงหลงอะ
บึงโขงหลงอยู่บึงกาฬไหมหรือหนองคาย
อยู่ใกล้ๆบนที่เราจะไปเลย
เหรอ
เออ
มันมีไอ้นี่ไหม งูงูสวัสดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
งูอ่ะ อืมยังไงมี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 เคยไปไหม
ไม่เคยไป
เดี๋ยวรอดู
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
เอออย่ามึงรอดู
มีหมูกระทะไหม
หมูกระทะบ้านเมียกูเออหมู
มึงพากูไปกินด้วย ที่มึงบอกว่าอร่อย
หมูกระทะบ้านเมียกูเลยเออเมียขายหมูกระทะก็อย่ารอดูนะว่าบินไปถึงแล้วผมจะพาเขาเที่ยวอะไรกันนะแต่ก็บ่นเที่ยวผมก็ไม่รู้นะมีอะไรบ้างทุกคนรอติดตามคลิปนี้ได้เลยครับสนุกแน่นอนตอนนี้ครับเรากำลังขึ้นเครื่องหาที่นั่งนะดูเขาใส่ไดไอซ์ต้อนรับเรานะ
ไดไอซ์ไดไอซ์เออใส่ไดไอซ์
ไงโคตรโหด ไม่ใช่อากาศข้างนอกมันชื้น
อ่า
แอร์เลยมันเป็นควันอย่างนี้ตอนนี้ก็ถึงสกลนครแล้วนะก็อย่าไปขึ้นรถตู้กันแล้วก็จะพาไปจังหวัดบึงกาฬครับโอเคไปตอนนี้พวกเราทั้งหกคนถ้าเรามีหกคนครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถตู้แล้วนะครับจะไปบึงโขงหลงนะครับแต่บอกไว้ก่อนบึงโขงหลงนี่มีที่เที่ยวก็เยอะอยู่นะจุดแรกจะแรกนั้นมีน้ำตกถ้าเกิดจุนได้ไปน้ำตกถ้ำพระนะจุนจะแบบว้าวมากน้ำตกถ้ำพระโคตรดีเลยบรรยากาศดีมากผมไม่รู้นะว่าเวลาเราจะเหลือพอเปล่าถ้าเกิดเหลือพอผมจะพาไปน้ำตกถ้ำพระนั่งรถก่อนชั่วโมงครึ่งครับ เพียวเป็นไงเห็นเมนูอาหารแล้วดีไหม
ดี
ดีนะว่าโหดเลยนะดูเดี๋ยวดูเพียวล่อสามชั้นเลย
สามชั้นก่อนเลยนี่วิธีตักอย่างนี้
นี่ เพียวมึงจะเอาอะไรหมดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเพียวเกินไปเหี้ยข้าวโพดแก่ให้เรียบร้อยเลยดูมีกุ้งตัวใหญ่มีอะไรตัวใหญ่แซลมอน มีผลไม้มีอะไรเยอะแยะเลยโอเคก็ของมาเยอะเดี๋ยวเราดูรสชาติว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าผมไปตักมาเป็นเบเอ็มเป็นไง
แค่แก้วก็ดูดูหนาตึกเลย
ใช่แต่ดูหม้อนะดูหม้อดูของกินเยอะนะของกินเยอะไหม
เยอะพี่
เยอะจริงเยอะจริง
ของกินเล่นก็เยอะ
ใช่เพียวเดินไม่หยุดเลย
ของกินมันหลากหลาย
เออเดี๋ยวเราดูรสชาติมาครั้งแรก
มาครั้งแรกจะได้แบบนี้เลยเออ
เออ เขาให้โคตรสวยเนื้อเนื้อแต่บนไดเขาบอก
มีวัวน้อยด้วย
พี่ลองกินเนื้อไปแล้วอร่อยมากเนื้อโคตรดี
เออ เนื้ออร่อยมากเนื้อเป็นไงบ้างน้ำจิ้มน้ำจิ้มบอกน้ำจิ้มอะไรดี
ดี น้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรชอบ
ซีฟู้ด ยอด
คือ
เขาไม่ห่วงเครื่องปรุงใช่
ความใช่แล้วเขา เขาไม่ห่วงเครื่องปรุงเลยเอาจริงนะพี่ว่าร้านในกรุงเทพอายเลย
ใช่ ใช่ดีจริง
ร้านในกรุงเทพอายเลยอร่อยเลย
อร่อยนะดูนะของกินเยอะมากมีเนื้อเต่าด้วยมีอะไรโอ้เยอะแยะผมขอกินก่อนนะไม่ต้องถ่ายให้ทุกคนได้ดูหรอกใครผ่านมาคนแวะมากินดีมากที่เที่ยวจังหวัดบึงกาฬอีกที่หนึ่งคือภูทอกครับ
จ้ะ
เคยมาไหม
เนี่ยครั้งแรกเลย
เนี่ยครั้งแรก
อ่าครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
เออ
คือข้างบนอ่ะโคตรเสียว
สูงไหม
อ่า
มันไม่สูงมากแต่เวลาไอ้บ่อนที่เดินอ่ะเสียวที่มันเป็นไม้ไผ่ไม่ไม่ไม้ไผ่ไม้แล้วเดินแบบว่ามันเห็นจุด
ไม้ไผ่
อ๋อเขาทำ
อ๋อเหรอ
จุดข้างล่างเลย
ระเบียงยื่นออกจากเขา
ใช่
ได้ยินเป็นไม้ไผ่แล้วกูไม่อยากขึ้นเลย
ไม่แต่แต่เสียวจริงแต่เสียวจริง
ไม้ไผ่หรือไม้กระดาน
ไม้กระดานไม้กระดานโอเค
โอเคแล้วไป
เกินไปไม้ไผ่
ไม้ ไม้กระดานหรือไม้กระดก
ไม่เล่น
<laughs> เออเนี่ยอันนี้แฟนเก่าพี่เคยชวนมาอยู่สมัยที่คบกัน
ไปไป จริงอ่ะเอ้ย แฟน
คนไหนคนไหน
คนไหนอะ
ไปอ่าใช่ใช่
เขาเคยชวนมาแต่พี่ไม่เคยมาแล้ววันนี้ได้มา
เลิกกับเขาก่อน บาปหนักพี่อะเลิกกับเขา
บาปอะไรอ่ะ
บรรยากาศดีนะเย็นลมเย็นมาก
เฮ้ยขอขอ
ไม่ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ขอขอดูภาพโดรนก่อนได้ไหม
โอ้ยดีนะพี่ไม่กลัวความสูง
อ่าเดี๋ยวให้พี่เน็ตบินโดรนขึ้นโดรน นี่ครับดูวิวโคตรสวยพี่เอ็มสวยไหม
สวยหูปลาตัวเบลอนะ
สวยนะดูน้ำดูน้ำ อยากมาท่องเที่ยวมาอะไรที่เที่ยวบึงกาฬเยอะมาก
แหล่งขอพรก็เยอะด้วย
เอาใช่แหล่งของพลเยอะมากเดี๋ยวก็จะพาไปจุดต่อไปเยอะๆครับแต่อันนี้ก็พามาภูทอกก่อนมาเดินออกกำลังกายก่อนนี่จะถามพี่เนทพี่เนทเคยมาเที่ยวที่นี่ไหมภูทอก
เคยเคยครับ
กี่ปี
แปดหรือเก้าปีครับ
สมัยมาไทยใหม่ๆเลยดิ
ใช่
ใช่ไหม
ปีแรก
ปีแรกเลยเหรอ
ปีแรกครับ
พี่เนทมาอยู่โซนอีสานนั่นที่มากรุงเทพครั้งแรกจอ
ยโสใช่ไหม
ยโส
เรียโซก็น้องใคร
พี่เนทเคยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจัดงานบั้งไฟเดี๋ยวเราไปดูบั้งไฟกันดีกว่า
อืม
บั้งไฟ
ให้เน็ตลงไปงมหาลูกบังไฟนั่นเลย
อะไร
บั้งไฟมันขึ้นดิ
บั้งไฟขึ้นข้างบนไม่ใช่บั้งไฟพญานาค
สมัยนี้เขาจุดสิบด้านไงสมัยนี้เขาฮิตจุดสิบด้านนี่
บุญบั้งไฟ เพียวมึงกันแต่
ไม่ได้เดี๋ยวบั้งไฟมันคือท่อ
โอ้แม่
พี วี ซี ใหญ่ๆที่มันแบบปุ้ง
เออ
อ๋อจุดหน้าฝนไอ้
จรวดขึ้น
บังไฟยโสธรนะนะ
พญาแถน
เออบั้งไฟแล้วมึง
เขมรไงมัน
มึงอะไรโอ้ไปไปไป
โอ้ยบ้านไม่เล่นบั้งไฟบ้านเล่นแต่ตะไล
ไป เออ
ไม่รู้จักตะไลคนเชียงใหม่ไม่รู้จักคนตะไล
ตะไลก็คือบั้งไฟแต่มันหมุนอย่างนี้ตะไลมันหมุนอย่างนี้บั้งไฟมันขึ้นตรงต้องให้ฝรั่งสอนไหมอะไรคือตะไลอะไรคือบั้งไฟพี่
อะไรคืออะไร
เวนอะไรปะ
เป็นอะไร โอเค
เน็ตจะเล่นมุกแล้วรอฟังเน็ตจะเล่นมุกแล้ว
ดูหน้าจริงจังด้วย
นี่กินน้ำกินน้ำกินน้ำกันกินน้ำ
ฮาแน่ๆมุกนี้
อะไรคืออะไร
เอ้ยนี่
ฮาแน่ๆ
นี่พระเอกทีวีช่องใหม่ตลกนี่มาแน่ใช่
เออ ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ตลก
ตัวตึงก่อนบ่าย
โดนตึงก่อนบ่ายบอกก่อน
รอดูร
ใครที่ยังไม่ดูพี่เนเล่นก่อนบ่ายคลายเครียดนะ
เดินออกไป
เนทเชิญยิ้ม
เล่นจนยิ้มเออ
สักหน่อยสักหน่อย
เชิญยิ้มเอวันเชิญยิ้ม
อ่ะ
เออ
อะไรคือ
เออ
สักหน่อยเดี๋ยวผมโชว์หน่อยเดี๋ยวผมโชว์หน่อยเฮ้ยตะไลนี่มันเป็นยังไงวะไม่เคยรู้จักเลย
อะไรอะไร
คิดอยู่ให้เวลาคิด
พี่เนไปก่อนบ่ายเครียด
รับลูกอย่างเดียว
อ่าเลิกกองเลิกกองเลิกกอง
ผมพาทุกคน
เปิดบ้านเปิดบ้านโคตรได้
ไม่มากินหมูกระทะ
เอาอยู่อ่ะ
กินหมูกระทะด้วยเปิดบ้านด้วยนี่นี่หมูกระทะหมูกระทะยังใส่ของยังไม่ครบเพราะว่าเรามากินเป็นลูกค้าเจ้าแรก
อ้าว
นี่เจ้าแรกของวัน
อ๋อ
อ๋อ
ขายช่วงเย็น
ดีนะ
เรื่องเปิดร้านมาดิ
เปิดร้านมาห้าปีเพิ่งมีเจ้าแรก
ดีนะโรงแรมอยู่ใกล้โรงพยาบาลกินวันนี้แป๊บเดียวเข้าโรงพยาบาลได้เลย
เฮ้ยไม่ไม่ต้องห่วงที่แตกอยู่แล้ว มีนี่อันนี้เปิดร้านค้า
มีร้านชำด้วยนี่มีขนม
ใช่
คือทุกอย่างคือครอบคลุม
อ่ะ ตังก็ไม่จ่ายอะขี่กินแล้ว
ชิมก่อน
โอ้
อืมอร่อยวาง
เดี๋ยวมึงก็โดนแม่เมียกูด่า อันนี้คือร้านขายแบบว่าของธรรมดาแล้วก็นี่ร้านเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเปิดใหม่ขายน้ำปั่นด้วยแต่ตอนนี้แม่ค้าไม่อยู่ มีลูกมีลูกกูด้วยเห็นไหมน่ะ ได้เดี๋ยวลองกินหมูกระทะดีกว่าหมูกระทะบอกว่าอย่างนี้เลยสุดยอดเมียไม่ได้ทำนะแต่ซื้อน้ำจิ้มมาอร่อย
เออ นี่เลย
นี่รู้เปล่าหมูร้านนายมาจากนู่นข้างบ้านนู่นกำลังอยู่นู่นเลยนู่น
อืม ตัวโคตรใหญ่เลยจูน
เป็นตัวเลย
อันนี้หมู อันนี้อันนี้อันนี้บ้านอันนี้บ้านพี่สาวไอ้
เอาหมูมาจากนั้นแหละ
อยู่ใกล้ไอ้อันนี้บ้านแชมป์โลกนะ
คือรับรับรองว่าสดหมูสดที่นี่
ใช่ดูร้องอู้ดูอยู่นะ
นั่นแหละเชื่อจากตรงนั้นแหละเนื้อวัวที่นี่ก็สดวัวอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งแต่ก่อนมีห้าตัวเคยเห็นมันถ่ายรูปลงตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
เออ เอามาทำนี้นะกิน
ที่เหลือนู่นอยู่ในตู้
ไป อย่าไปกินหมูท้าดีกว่ามันจูนอะไรจูน
จูนอยากกินน้ำมะพร้าวน้ำอะไรคะ
อยากกินน้ำมะพร้าวปั่นนะ
เอาน้ำมะพร้าวจ้า
นี่แม่ค้า
มะพร้าวอะไร ชื่อร้าน
มองไม่เห็นแม่ค้าหรอกแม่ค้าตัวเตี้ย
โอ้ยค่ะเนี่ย มันสูง
ทำร้านโคตรสูง
ใช่ ใช่
มึงว่าคน
เลยนะ
โจ
ขายก็ตัวเล็กมึงก็ทำร้านสูง
ไม่ วันนั้นเมื่อเช้าที่เด็กมายืนสั่งน้ำอยู่เนี่ยแม่ค้าแม่ค้า
เออ เอาเลยเป็นเก้าอี้ให้เด็กเหรอ
ใช่มีเก้าอี้ให้เด็กยืนด้วยเห็นไหมน่ะไอทำน้ำอะไรจูนเอาน้ำมะพร้าวใช่ไหมพี่มาน้ำอะไร
เอาเผือก
บอลอะไร
เอาชาเขียว
ชาเขียวไก่ปั่นไม่มีไก่ปั่นไม่มี
มะพร้าวโซดา
มะพร้าวสุดาโอเค
มะพร้าวโซดา
เออ
เป็นไงวะ
ลองดู
ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม
ลองดู
ลองดู
เมียกูทำไม่เป็นนายนะน้ำซุปหมูกระทะร้านผมนี่เป็นไงนะ
เออ
อ่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเฉยๆเลยเหรอ
น้ำเปล่าเฉยๆนี่เดี๋ยวรสดีไอ้ใส่นี้ได้ใช่ไหม
ไหนยิ้มดิ ยิ้มหน่อย
ไม่ได้
น้ำมันน้ำตกโอ้ตายแล้ว
อ้าว
หมูกระทะน้ำตกวะ
หมูกระทะหมูกระทะน้ำตก
อยู่ไหนหมูกระทะร้านผมน้ำซุปไม่เกี่ยว
มันจะเกิด เออ
น้ำจิ้มเด็ดๆทั้งนั้น
อ่าเลย
น้ำจิ้มนี้สุดยอด
ทำเอง
ซื้อ เนี่ยตอนนี้ลงไปเรียบร้อยแล้วหมูกระทะที่ไม่มีผักนะผักแบบนี้เพราะว่าผมไม่ได้บ่มเมียผมก่อน
เฮ้ยโอเคผักคอสโอเค
โอเคนะ
เฮ้ย
เออ
เราชิ้นแรกเลยพี่อ
โอ้ไม่เคยหยิบเองใส่เองเลยอันนั้นอ่ะ
ไม่ได้หยิบเลย
งับ
เป็นไง
หมูนุ่มหมูนุ่ม
หมูนุ่มแม่คุณถามน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดีไหม
<laughs> เยี่ยมดีเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว
อ่าหวานหวานจูนกันไม่ได้กินในจูนมา
อ่า
อ่าทีนี
นี่พีเอ็ม้
อาจูนกินก่อน
เซิร์ฟ เนี่ย
อืม
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
เด็ดไหม
น้ำจิ้มอร่อย
จะเด็ดเลยเหรอ
ซื้อเขามาซื้อเขามา
เอาน้ำจิ้มซื้อเข้ามา
น้ำจิ้มซื้อเขามาน้ำจิ้มดี
เอ้า หมูอร่อย
ใช่
ใครชอบใส่เผ็ดก็ใส่ใส่พริกใส่อะไรได้
ใช่
ใส่ได้
แต่นี่คือแบบว่าแรกๆเลยเอาเพียวต่อ
ขายที่กรุงเทพได้เลยเด้อ
อย่าไปเลยอย่ามันจะไปยุ่งเทพอีกเมียผม
หมูไม่ต้องหมักอะไรเลยอะ
กินกับน้ำจิ้มอันนี้คือดีแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ขาย
ใช่
ทำไมไม่ขายกรุงเทพอ่ะ
ให้เมียขายอยู่ในบ้านก่อนไปเป็นอย่าอย่าเพิ่งไปกรุงเทพเลยคู่แข่งเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
คู่แข่งเยอะ
อ่าใช่
มีแผนเปล่าได้เปล่าได้ใจเปล่า
เออ
อ่ากินไม่ต้องมีกุ้งไม่ต้องมีอะไรนะแค่นี้พอ
ใครมาถ้ำนาคาก็มาได้นะ
พี่ซื้อน้ำจิ้มส่งไปกรุงเทพไหม
เออ
เออหยอดน้ำจิ้มไปขายกรุงเทพดีกว่าเนาะหมูเหมือนกันหมดอยู่แล้วขายน้ำจิ้มอย่างเดียวก็พอเนาะ
ใช่
เออ
จริงๆนะขายน้ำจิ้มเดียวก็ได้นะ
น้ำจิ้มส่งออกเลย
เออกูก็รับจากเขามาได้กำไรคนละสองบาทแล้วนะมั้ง
บอกแก้วเขาหมดอ่ะเราอะ
เดี๋ยวผมจะกินละนี่ ผมชอบกินแบบว่าหมูไม่ต้องหมักนะอร่อยใช่ไหมบอล
อร่อย
อืม
ได้รสน้ำจิ้มเต็ม
โคตรดีหมูไม่หมักอ่ะหมูมันสดแล้วมันนิ่มอยู่แล้ว อืม
มึงนี่เอาทุกที่จริงๆนี่เดียว
อะไรอะไรฮะ
มันอยู่ในจานแล้วมึงก็ในนี้ก็มีไม่เอาต้องมาแย่งในจาน
มันยังไม่สุกเนี่ยวันนี้มันสุกแล้วเนี่ย
มึงอย่าไปแย่งเขาดิเพียว
ไอ้นี่ไง
เดินไปตักมา
ก็เดี๋ยวจะได้ย่างแล้วก็สุกก็
เขาไม่เขาบอกใครอยากกินอะไรอ่ะไปตักเอาในตู้นู้นเลย
แต่ตอนตักเขาไปกันหมดเลยนะทุกคนเลย
เออ มึงคุยอะไรคุยโทรศัพท์คุยสาว
เอาคุยสาว
ห่างไกลบ้านไม่ได้เลย
เหมือนมึงตอนไปต่างประเทศอ่ะ
เอออะไรกูคิดถึงเมียกูอยู่แล้วเมียกูอยู่ไหนไม่ได้นะ
เออกูคิดถึงเมียกูบ้าง
ใช่
เฮ้ย
เมียเขาขึ้นเป็นเมียย่างเปล่ามึงอะ
เฮ้ย
ทีมงานไปตรวจ อีกอันหนึ่งที่แนะนำหมึกดอกไม้ที่จูนกินอันนี้อร่อยมากถ้าเกิดใครไปกินหมูกระทะร้านอื่นก็ลองหาตัวนี้กิน
มา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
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 ตั้งแต่กินหมูกระทะมาไม่เคยเจอหมึกอย่างนี้
เจอร้านนี้ร้านแรก
เออใช่อัน
เออ
นี่แหละ
นี้ร้านแรกเหมือนกันที่
อืม
ใช่
อร่อย นี่ครับผมได้แล้วปั่นแล้วเป็นรูปหน้าผมด้วยไหม นี่ขายได้สามวันเปิดแฟรนไชส์แล้วใครสนใจอยากซื้อแฟรนไชส์
เออ
ขายทำไปเล่นไป
ขายแฟรนไชส์เลย
ไปเลย
ทำไปเล่นไปเอาไปเปิดในกรุงเทพอ่ะเออ
ได้นะ ใครอยากสนใจอยากขายน้ำปั่นร้านโคตรนายนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมไปเปิดแฟรนไชส์แข่งเลยจริงขายได้ด้วย
เออ
อืม
ผมด้วยใช่ผมผมด้วย
อร่อยดีเมียผมขายได้เยอะแต่ขาดทุนนะ
ทำไมอ่ะ
เคยเห็นป่ะ
ขายหนึ่งแถมสิบเลยโปรโปรโมชั่น
ขายแบบไหนวะ
นี่
แก้วไหนไม่อร่อยแถมไปเลย
คนนี้แหละทำขาดทุนเนี่ยคนนี้แหละ
เออ รู้ยัง
ไม่ไอ้วันนี้ขายได้ห้าสิบแก้ว
อ่า
ไม่คิดกำไรไม่รู้ลงทุนอะไร
รู้แค่ว่าขายได้ห้าสิบแก้ว
รู้ว่าขายได้รู้ว่าขายได้ได้เงินแต่ไม่รู้ว่าเงินลงทุนอะไรไม่คิดแก้ว
เออ เออพี่ไปคิด
ใครอยากเปิดแฟรนไชส์ติดต่อผมมาได้นะโค้ชนาย
โค้ชนายคาเฟ่
มึงคาเฟ่
ก็เหมือนเขียนคาเฟ่นะ
ขายเหล้าด้วยนะครับพี่
แกขายแล้วดีกว่านะป่ะ
โอเคก็นี่ประมาณนี้พาทุกคนมาทัวร์บ้านกินหมูกระทะโปรเจกต์เยอะเลยนะขายทั้งน้ำปั่นขายทั้งไอ้น้ำจิ้มเนี่ย
เออ น้ำจิ้มน้ำปั่นอุดหนุนได้
เออ
คอมเมนต์หน่อยว่าทุกคนอยากกินอะไรหนึ่งน้ำปั่นสองน้ำจิ้มหมูกระทะเอาแค่นี้พอละ
แล้วหมูกระทะ
หมูกระทะไม่เอาเหรอ
หมูนะไม่เอาหมูกระทะเขาซื้อที่ไหนก็ได้
อ้าว
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
เอาซื้อเนื้อสดๆไปทำกินก็ได้แ
อ๋
อ่า
ต่น้ำจิ้มมันมันอร่อยตรงน้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยน้ำซุปไหม
อ
อ่า
น้ำซุปจากน้ำเปล่าชงกินเองเลยนะ มันอร่อยที่น้ำจิ้มนี่มาแนวน้ำน้ำน้ำเนี่ย
อ่า
เออเออ
ขายได้ดีโอเคก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub แล้วกดแชร์กับช่องพวกเราครับช่องพีเอ็มด้วยกี่แสนแล้วตอนนี้พีเอ็ม
สองแสนห้า
สองแสนห้าพี่ล่ะ
สองแสนสาม
ตอนแรกมันนำนะมันนำอยู่
เอ้าโดนกูแซงตอนไหนวะ
ไอ้เอ้ย
แต่งไปเลยต่อให้ก่อน
ไม่ คือเดี๋ยวไม่ค่อยตัดคลิปลงไม่ค่อยอะไรความรักบางตาบางทุกอย่างหมดเลย
ถ่ายเยอะนะ
ถ่ายเยอะไอคลิปที่ตัวเองทรมานกินบอระเพ็ดกินอะไรเงี้ยจริงๆมึงทำคลิปกินดีกว่าเพียวใครอยากให้เพียวทำคลิปกินคอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยมึงทำคลิปกินดีกว่าไม่ต้อง
เยอะ
react ละ react ให้คนอื่นทำ